สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา ชมบรรยากาศ การทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่วัดโพธิ์ศรีบ้านเปือย อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะ ซึ่ง การทำบุญครั้งนี้ก็สิ มีในอำเภอกันทรารมย์พร้อมทั้งทีมงานเนาะค่ะ มาเป็นประธาน ในการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำไป บริจาคให้กับผู้ที่ ยากไร้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็สิเอาไปทำบุญต่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้พี่น้องชาวบ้านเปือยของเฮาก็กำลังเตรียมความพร้อมเนาะค่ะมานั่ง ท่า เพื่อที่ รอพิธีทางพระสงฆ์เพิ่น จัดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็พิธีทางพระ ทางสงฆ์ก็แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิ เริ่ม ทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าศาลาวัดโพธิ์ศรีบ้านเปือยเนาะค่ะ ซึ่งในอำเภอ อ่า อำเภอกันทรารมย์เนาะค่ะ เพิ่นก็ ให้เกียรติมาเป็นประธานตอนนี้ ในอำเภอก็กำลัง ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งอยู่เนาะจ้ะ รวมถึงทีมงานเนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้า ของวันศุกร์ที่หกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมา นี่เองเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือมื้อวานนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านหมู่หกเนาะค่ะเป็นผู้ ถือ เอ่อบาตร รับ ปัจจัยจาก พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มีน้อยเฮาก็ ถวายน้อยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อเพิ่นสิได้นำเงินเป็น จ่ายค่าน้ำค่าไฟในวัดวาอารามแล้วก็ ปฏิสังขรณ์หรือว่า ปรับปรุงซ่อมแซมในภายในวัดโพธิ์ศรีบ้านเปือยนี่เนาะจ้ะ ติดตามด้วย รอง เจ้าคณะตำบลหนองแก้วของเฮาเนาะจ้ะ ซึ่งการ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนี่ก็ได้รับความ ร่วมมือจาก ผู้ใหญ่บ้านเทิงหมู่สี่หมู่หกรวมถึงทีมงานเนาะจ้ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในอำเภอกันทรารมย์เนาะค่ะ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีบ้านเปือยแล้วก็ รองเจ้าคณะตำบลหนองหนองแก้วเนาะค่ะพี่น้อง รวมถึงพระสงฆ์และที่สำคัญก็คือ พี่น้องชาวบ้านเปือยของเฮาเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ที่มาร่วมแรงร่วมใจมา มีหยังกะนำมา ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเทื่อนี้เนาะค่ะเพิ่นกะ สิได้เอาไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้หรือว่าผู้ที่ประสบเหตุบ่ว่าสิเป็นน้ำท่วมอิหยังต่างๆเนาะค่ะแล้วแต่ความเหมาะสมเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ตอนนี้พี่น้องก็กำลัง ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนาะจ้ะ ก็เป็นบรรยากาศ ที่เบิ่งแล้วอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งยายนางเองก็ได้มีโอกาสมา ทำบุญ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งร่วมนำเพิ่นคือกันเนาะค่ะ พออ่า ถ่ายวิดีโอแล้วก็แล่นมา ตักบาตรเนาะค่ะข้าวสารอาหารแห้งเนาะจ้ะ ในช่วงนี้ก็สิ อ่าให้พี่น้องชมบรรยากาศ การทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งไป เรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า กะ เอาบุญเอา ศีลมาฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อมารับบุญ รับชมบรรยากาศ ดีๆงามๆเบิ่งแล้วมีความสุขนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณได้หลาย
ใครเห็นกูคนหรือคู่เอ่ย
โอเคค่ะ
เยี่ยวสิรู้ได้ว่า